เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนในคลิปนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคายและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะจ๊ะ
อย่าเอาออกด้วย
พับเข้าไปเลย
พับทำไมมันตัวช่วยมึงนี่มันคอจะได้ไม่เลอะ
สวัสดีครับ
เปิดเปิดแล้ว
แล้ว
ตรงนี้อ่ะ
ตัวนี้แหละ
ไอ้เหี้ยไม่ได้เตรียมตัวเลย
สวัสดีครับรายรายการอะไรรายการอะไร
ไอ้นี่ติงจังเลย
เอ้ยรายการอะไรนะ
ไอ้นี่ติง
อ่า วันนี้วันนี้ทำอะไรดีวันนี้ทำอะไร
ย้อมผมวันนี้มาย้อมผมครับผมชมพูบานเย็น
ย้อม ย้อมสีอะไรอ่ะ เฮ้ยโชว์ให้เขาดูหน่อย beauty blogger beauty blogger
ติดแบรนด์ไม่เห็นนะ
อยู่ด้านนู้นไอ้โง่แล้วกูต้องทำไงที่ผม
ไหน
เอา
โคตรเยอะ
ทำไม่เป็นอ่ะ
ผมเยอะเหี้ยๆเลย
ช่วยกันนี้มึงเคยทำเป็นอย่าดึงแรงดิเฮ้ยมีหน้ามาว่ะเฮ้ยทำได้ไง
รู้แล้ว
ไม่ไม่สุด
อ๋อเจ็บ
อย่าพูดเวลาเขาทำให้อย่าพูด
ก็กูเจ็บอ่ะ
หุบปาก
ครับมึงเปิดร้านตัดผมไม่ได้แล้วหนึ่งเอาออกไปที่เข้าตาหมด
เอ๊ะ
อ่าขอโทษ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 
กิฟมาหน่อยกิฟมากิฟมา
นี่ผมดิ
พี่ผม เดี๋ยวมึงโดนกัดมึงเจ็บกว่านี้
น้ำยากัดอะไร
ผมแม่งไม่ตรงอ่ะ
ทิ้งเลยเมื่อกี้มุกเมื่อกี้
เล่นไม่เล่นไง
เททิ้งไม่ใจดีหูนี่เอาอีกไหม
เชี่ยด้านบนแม่งด้านบนเยอะ
ตัดไหมอ่ะนะบน เอาแค่ตรงนี้โชกุนเลยนะทรงวินเทจเลยนะ
ไอ้เชี่ยด้านบน
พันพันหน้าของคอนเทนต์
ปากดิมึงคิดว่าเขาได้ยินไหม
มาชิมกันนะเดี๋ยวตัดเดี๋ยวตัดไม่เป็นไร
เฮ้ยมึงบอกเดี๋ยวตัดเดี๋ยวตัดกูตัดทุกคลิปเลย
ตัดกีบเหรอ
กูพันหน้าแม่งเลย
แล้วทิ้งเงี้ย
อย่างนี้เลย
อย่ายุ่งอยากเป็น Mister Content ก็ไม่บอก
มิสเตอร์มัสเซลไอ้เหี้ยเนี่ย
โอ้ยนั่งนิ่งๆมันหลุด
นิ่งสุดแล้วเนี่ยยังเออยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เอ๊ะวันผิด
แล้วจอไม่ทะลุเลย
ตายตายตาย
ตายคิ้วตาจมูกดิตายใจไม่ได้ อ่า
เป็นผู้เป็นคน
มึงดูดิสัตว์ไอ้ไม่ได้พันเหี้ยเลย
ว่าไอ้เหี้ยที่เตรียมกันเลย พันพันหน้าของคอนเทนต์
ปากดิ
ไอ้เหี้ยมันเยอะไปว่ะไอ้กูว่าตรงนี้
ใช่ไหม
เอาหรือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เยอะเยอะไปเยอะไม่ไอ้ตรงข้างหน้านี่เราเยอะไป
เอาเอาขึ้นหน่อย หมายถึงผมเหรอ
มาถึงไอ้เหี้ยเนี่ย
ผสมเป็นนี่
ก็ยาแก้ไอหนึ่งโค้กหนึ่งผสมเลย
ยานี่
อ๋อ
ตรงนี้นะ เออ ค่อยอีกนานไหมกูถามจริง
เรียกใครกินข้าวอ่ะ
เอาให้หมดเลยให้คุ้มเลยเฮ้ยหกเจ็ดแปดเก้าสิบนับเลข
อ๋อ ใครเล่นอะไรอ่ะ อ๋อเออหรือย้อมคอไหมต้องย้อมผม ได้แบบ
มิติใหม่อ่ะ
เออตัดเลยไม่เป็นไรเจ้าของไม่รู้ด้านหลังไม่เห็นอยู่แล้ว
เออว่ะลืม
รู้แล้ว
ไม่
พูดกันไกลคมด้วยนะตัดตั้งนานไม่ขาด
อยู่
อมที่ก่อน
เล่นมุกไปเนี่ยเมื่อกี้เหมือนเหมือนรอให้ชงนะ
พูดติดคืออะไร
ก็มึงรู้ไหมเนี่ยว่าบ้านอาวันรวยนะมันถมไอ้น้ำนั่นแล้วนะรถจอดสี่ห้าคันเมื่อกี้
ไอที่ท่วมบ่อนะ
เออน้ำท่วมบ่อ
ตัวบ่อ
แล้วก็เป็นโรงแรมสิบแปดชั้น
น่าอ่ะ
เออแล้วมันโอ้เป็นแมนชั่นเลยเมื่อกี้อะไรมึงอะ
ทำไม่ส่งได้กูว่า
มึงหวัดดีอาวันดีอาวันดูคลิปอยู่
อาวันสวัสดี
คุยกับคนดูเลย
สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่ขั้นตอนไหนละ
ส่งน้ำหนีอะไร
เป็นไงบ้างสบายดีเปล่าปีใหม่
มินเนี่ย
production โคตรห่วยเลย
คนยอมแม่งมาศึกษาหน้างาน
หิวอ่ะ
เช้าไปกินอะไรใต้คนใต้
คนใต้พันธุ์พลื้นี่หายไปยี่สิบแล้ว ใครมาเล่นฟอยล์แล้วหรอ
เฮ้ยทำไรอ่ะ และน้องคนตีไหนดาว
พูดอะไร
เอานิ้วหูออกมาก่อน
รวยอ่ะแม่เคเล่นชู่
ผลิตกระดาษ
เฮ้ยถ้าสมมติกัดผมมันอย่างนี้แล้วแบบกัดไปโดนคอมันแล้วมันจะเป็นแวมไพร์ปะ
ไม่ใช่กัดนะไม่ใช่แบบเอาเคี้ยวฟัง
เฮ้ยเอาล่ะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
แลบหน้ามันด้วยเอาไปหมด
จะทำอะไรก็ไม่บอกกูสักคำ
เอาหลุดอีก
แล้วไม่ได้หลุดด้วย
เอาเอาไปเอาไป
ถ้ามึงถักเดนล็อกเป็นที่ไหนอะ
เออเคยดู YouTube อยู่
YouTube เป็นพ่อของมึง มีหมวกไหมหมวกที่ไม่ใช้นะหมวก
หมวกมันไงหมวกตัวเอง
แล้วมันด่ากูมาก่อนใส่หมวกมึงคีโมเหรอ
ทุกวันนี้กูก็ด่า
ด่าตัวเอง
ด่า
ด่าคือทำครมคนละมาบรม
ร้องไม่เป็นก็ไม่ต้องเสือก
ก็ไม่เป็นก็ไม่ต้องหน้ากระเดะถุงมือข้างอยู่ไหนอะ
อยู่ที่เคนเอาไป
กูไม่ได้เอาไป
เอาไปมึงเอาไป
นี่เปล่า
ไก่ทอดเอาว่าไม่ใกล้เคียงเลย
ไม่ใช่หรอ มึงหยิบกิน
เฮ้ยเดี๋ยวเริ่มท้องแล้วไอ้ปอ
ไก่ทอด หัวเหรอ
หูมามาแน่แค่
หมายถึงผมมาแน่
เออ
ถ้าเลยเวลานี้จะ
แล้วไม่ได้แดกด้วยมาดูไอ้เหี้ยเนี่ย
จะได้โอทีป่ะ
ไม่ตอนบ่ายไม่ต้องมาแล้ว
เออโทษ
ย้อมผมครั้งแรกวันนี้
ว้าว
เป็นไงบ้างแสบยัง
นิดหน่อย
มันแสบอ่ะ
อืม
ไอ้ปอหุบปาก
หมา
เอามา
ไม่ใช่วันนี้
มึงไปเที่ยวไหนมา
แม่กำปองพ่อกำหมัด
อืม
เมื่อกี้เล่นแม่กำปืนก็หาไปแล้วเสร็จเล่นแม่กำปองพ่อกำหมัด
สีเหลือง
yellow
เฮ้ยมาฝั่งนู้นว่ะ
เอ้ยอย่างนี้อังกฤษได้มึงต้องถามกู
เฮ้ย เฮ้ยมาเลยนั่งเลยนั่งเลยเข้าเลย
นั่งเลยแล้วมึงเริ่มตัดต่อนานยัง
ก็วันเอ้ามาถามกูแล้วเหรอ
มึงไม่ถามเฮียเลยแล้ว
สังเกตง่ายๆเลยโควิดจะไอแห้ง
เห็นไหมใครใส่แมสนั่นแหละ
กูใส่แล้วอยู่ที่คอนี่
แล้วมันช่วยไหมกูถาม
นี่เขาบอกย้อมผมเนี่ยกินเลแล้วมันจะหูอื้อ
รอ
เออ
แล้วก็นิ้วมันจะงองอหน่อย อะไรนะ
เราไปกินพวกแบบ
ยังภาษาอังกฤษได้ไหม
ได้หมดแล้ว ซอยกันเลย
ซ้อนกันเลย
ภาษาอังกฤษนี่เก่งเลยเด็
ได้หมด
โชคดีแล้วที่มีเพื่อนแบบ
เก่งว่ะมีคนเก่งอังกฤษตอนมานี่ขับรถอะไรมา
ลิมูซีน
เก่งว่ะ
ไม่ถามกูหน่อย
ปกติกินข้าวนี่เป็นไงบ้างวะ
แบงโก้
อยากแหละคือต้องการจริงแหละ
ไอ้บอกมึงอีกแล้วนะ
อะไรอ่ะ
กินไม่แบ่งเพื่อน
อย่างภาษาอังกฤษนี่ได้หมดเลยเนี่ย
โอ้เก่งเลยอ่ะ
เออดีจริง
อย่าง
อังโล
อินทผลัม
มุกโคตรแย่เลยจังหวะ
เล่นไม่ได้ไม่ได้เจอนาน
ผ่านน้ำ
โอ้คอนเทนต์ทั้งนั้น
ปอดใหญ่ด้วยสงสัยดูบ่อย
ไปแล้ว
เออด้วยเหรอ
ไปแล้ว
กลับดีกว่ากู สิบหกนาที
แล้วเฮียอะไรสีเหลือง
เยลโล่
เย็นโล
เท่ากัน
นึกว่าชงมา
ถ่ายด้วยเนี่ย
ใต้หัว
ถ่ายหัวมัน
เหมือนแมงกะพรุนเลย เอาไอ้กล้องดูเหมือนแมงกะพรุนเลย
ก็ด้วยเนี่ย
แม่งเหมือนแมงกะพรุนเลย
แกล้งกูเนี่ย
ใครจะแกล้งคุณป๋อให้ลงขอลงขาว
ต้องแกล้งอยู่แล้วไงไอ้โง่
ไอ้ป๋อขับรถอะไรมาวะ อะไรอ่ะ
ไม่ทันคิดเรื่องอื่นอยู่
เอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหมห้าสี่สามสอง
มอไซค์
อะไรอ่ะ
เอาอะไร
ยังไม่ชงเลยอะไรอ่ะถ้าชงเข้มๆนี่ชงยังไง
ก็โซดานิดเดียวพอ
เอ้ยอย่างสีเหลืองนี่อะไร
โล
เตาอ่ะ
แมงโก้
มีดอ่ะ
โบ
ขนมอ่ะ
โค
หลังๆไม่มี
ต่อเลยต่อเลย
ฮะ
อะไรยกเว้นโกโก้
ต่อเลยต่อเลย
ให้มันโบโบโกโก้ไปก่อน
ยาวไปเลย
ทิชชู่
โคโบ
เสา
สโล
ไอเป๋า
โกโป
เต้า
โกโก้โกโก้
กล้อง
ไม่
โก้
ฮัส
มัน
โกโก้
เซโปโฟ
ทรงผม
ซัปโต
กาแฟ
คาโม
โทรศัพท์
อาริกาเซ่
ไอ้คามิคาเซ่ตรงไหนอ่ะอะไรเรา
ได้
อย่างตอนปวช
อังโลอะไรอ่ะ
ไม่ได้เกี่ยวกับอังโล ตอนที่เราเรียนสีเหลืองอะ
รอกูไปเนี่ย
ใช่เลย
กินไก่ย้อมใจ
มาม่าไม่เก็บ
ไม่เล่นของเขา
ของกู
ไปล้างผมไป
ตอนเนี้ยนะเสร็จแล้วได้แล้ว
เช็ดให้แห้งด้วย อะไรอ่ะจะเอาอะไร
ไอ้เท่ดิ
ไอ้ปกติโอ้ยอะไรอ่ะ
ตัดการอย่างนี้
เราจะทำอย่างนี้สักสองรอบนะฮะ เพื่อความสบายใจของเราว่าจะสีติด
ไม่ทำอะไรให้มันรอบเดียวดิไม่คิดเครื่องเป่าผม
เอ๊ะ
ยังขาใจ
อย่างเดียวเลยเหรอ
อะไร
ไม่หมีกินอย่างเดียวเลย
กูเข้าใจความรู้สึกมันนะมันทำเหี้ยไม่ได้ยกเว้นแบบ
เอากูย้อมกูเหมือนกันแหละ
เหมือนพวกเด็กไม่มีอนาคตอ่ะเราจะกินก็ไม่ได้อยู่ที่หมีมัน
กูเขียนบทยังไม่เสร็จเลยบทกูเพิ่งผ่านหรอกเคนถ้ามึงไม่กลับกูจะเอามึงเป็นตัวหลักเพราะมึงเล่นหน้าเวอร์เก่ง ถือเป็นข้อดี
มิสเตอร์โคนเฮด มิสเตอร์โคนเฮด
เป็นไงบ้างฮะ
ใครนะกูปะ
เออสิเป็นไงรู้สึกยังไง
แสบนิดนึงแต่ทนได้อยู่
เก่งเนาะหันหลังดิหันหลังดิแม่งไม่เห็นเลยเลย
นั่นมันเลอะมาข้างหน้า
<laughs> ยอมหลังเลอะไปหน้าได้ไงอ่ะ
อย่าไปถ่ายมันไอเฮียเนี่ยแหละไอเฮียเนี่ยตำไป
โอ้เนื้องอกชัด เนื้องอกชัด
เคนแม่เลย
ฮะ
อะไร
เฮ้ย